สำหรับวงการกีฬาแมนเชสเตอร์เมืองที่ตั้งอยู่ทางตอนเหนือของประเทศอังกฤษนั้น คือบ้านเกิดของทีมฟุตบอลที่มีชื่อเสียงอย่างสโมสรฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและแมนเชสเตอร์ซิตี้ แต่สำหรับแวดวงดนตรีโลก เมืองแมนเชสเตอร์คือถิ่นกำเนิดของ Madchester วัฒนธรรมดนตรีที่เปลี่ยนโฉมแมนเชสเตอร์ไปตลอดกาล โดยมีศิลปินที่เป็นหนึ่งในผู้บุกเบิกและส่งอิทธิพลต่อวัฒนธรรมแฟชั่นและไลฟ์สไตล์ของวัยรุ่นในช่วงปลายยุค 80 จนกลายเป็นยุคทองของแมนเชสเตอร์ก็คือวงดนตรีที่มีชื่อว่า The Stone Roses แต่ปัจจัยที่ทำให้วงดนตรี 4 ชีวิตกลุ่มนี้ที่ประกอบไปด้วยเอียน บราวน์นักร้องนำ จอห์น สควายร์มือกีตาร์ มานี่มือเบส และเรนี่มือกลอง สามารถสร้างชื่อและกลายเป็นวงต้นแบบของวงดนตรีและศิลปินอีกมากมายในยุคต่อมา ไม่ใช่เพียงแค่งานดนตรีที่เป็นการผสมผสานระหว่างอินดี้ร็อกกับองค์ประกอบของ Acid House Psychedelic และเพลงป๊อปยุค 60s จนสร้างเอกลักษณ์เฉพาะตัวขึ้นมาเท่านั้น ทว่ายังเป็นผลพวงมาจากปฏิบัติการล้างแค้นของวงที่กลายเป็นตำนานให้เล่าขานมาจนถึงทุกวันนี้ เรื่องราวเริ่มต้นไม่นานนัก ภายหลังจากที่ The Stone Roses ได้ปล่อยอัลบั้มชุดแรกที่มีชื่อเดียวกับวงออกมาในปี 1989 ส่งผลให้วงก้าวขึ้นสู่การเป็นวงระดับแนวหน้าในวงการดนตรีอังกฤษ ด้วยการจัดการแสดงครั้งใหญ่และคว้ารางวัลมากมาย เฉพาะ NME Readers Poll พวกเขาสามารถคว้าไปได้ถึง 4 รางวัลในปีนั้น คือวงดนตรีแห่งปี วงดนตรีหน้าใหม่ยอดเยี่ยม ซิงเกิลแห่งปีจากเพลง Fool's Gold และอัลบั้มแห่งปีสำหรับอัลบั้มเปิดตัวของวง เท่านั้นไม่พออัลบั้ม The Stone Roses ยังได้รับการยกย่องอย่างกว้างขวางในเวลาต่อมา และถือเป็นหนึ่งในอัลบั้มที่ดีที่สุดในประวัติศาสตร์ดนตรีอังกฤษ อย่างไรก็ตาม ความสำเร็จทั้งด้านชื่อเสียงเงินทองและคำวิจารณ์ในหมู่สื่อมวลชนและแฟนเพลง ก็นำมาซึ่งเหตุการณ์ความวุ่นวายมากมายอย่างไม่น่าเชื่อ เมื่ออดีตค่ายเพลงของวงอย่าง Revolver FM ตัดสินใจนำซิงเกิลแรกของ The Stone Roses คือ Sally Cinnamon กลับมาวางจำหน่ายใหม่ พร้อมกับทำมิวสิกวิดีโอออกมาในปี 1990 โดยไม่ได้รับอนุญาตจากวง ทันทีที่ได้เห็นตัวซิงเกิลออกวางจำหน่ายอยู่ในร้านแผ่นเสียง ทั้งวงก็ลุกขึ้นตอบโต้ และตัดสินใจมอบบทเรียนให้กับค่ายเก่าของพวกเขาอย่างเจ็บแสบ วันหนึ่ง ซึ่งพวกเขามีกำหนดต้องเดินทางไปที่ Rockfield Studios ในประเทศเวลส์เพื่อเริ่มบันทึกผลงานชิ้นใหม่ตามติดความสำเร็จของอัลบั้มแรก แต่สุดท้ายแล้วทุกอย่างก็ดูจะส่อแววถึงปัญหากันตั้งแต่ก้าวแรก เมื่อพวกเขาไปถึงห้องอัดช้ากว่าเวลานัดถึง 48 ชั่วโมง แถมยังมาในสภาพที่ไม่มีใครคาดคิด จอห์น เล็กกี้ โปรดิวเซอร์ชื่อดังที่ทำงานร่วมกับพวกเขาเล่าในหนังสือ Rock Legends at Rockfield ในปี 2007 ว่า เหล่ากุหลาบหินมาถึงห้องอัดในสภาพที่มีสีฟ้าและขาวเปื้อนเต็มตัว และทำเลอะไปทั่วทั้งพรมกับโซฟา ก่อนหน้าที่พวกเขาจะเล่าเรื่องที่ทำให้ทุกคนตกใจกันหมด เพราะสิ่งที่เล่าก็คือ บราวน์ สควายและเรนี่เพิ่งไปถล่มสำนักงานของค่ายเพลงเก่าที่ปล่อยซิงเกิล Sally Cinnamon ของพวกเขาใหม่ โดยไม่ได้รับอนุญาต ด้วยการสาดสีทาบ้านสีฟ้าและขาวจนทั่วไปหมด ทั้งในสำนักงานรถยนต์ในลานจอด ไปจนถึงสาดใส่ลงบนตัวพอลเบิร์ชเจ้าของค่าย Revolver FM และโอลิเวีย ดาร์ลิงแฟนสาวของเขา รวมถึงรถยนต์ Mercedes ใหม่ของเบิร์ชและรถอีก2คันที่จอดอยู่หน้าสำนักงาน สควายมือกีตาร์ของวง ให้สัมภาษณ์กับนิตยสารคิวในภายหลังว่าเรื่องนี้เป็นไอเดียของเขาเอง แต่พวกเขาไม่ได้ทำอะไรมากมายอย่างที่สื่อนำมาประโคมกันภายหลัง เพราะหลังจากที่พวกเขาเข้าไปในออฟฟิศและเริ่มสาดสี คนในออฟฟิศล็อกประตูสู่ส่วนอื่นของอาคารและรีบโทรแจ้งตำรวจ หลังจากสร้างความเสียหายตีมูลค่าหลายพันปอนด์ไปเรียบร้อยโรงเรียนกุหลาบหิน พวกเขาก็มุ่งหน้าสู่ห้องอัดเสียงเพื่อทำงานเพลงกัน อย่างไรก็ตามเล็กกี้รู้ดีว่าตำรวจจะต้องตามมาแน่ เขาจึงรีบพาวงเข้าสตูดิโอเพื่อบันทึกเสียงในขณะที่พวกเขายังมีสีติดตามเสื้อผ้าและผม ซึ่งในที่สุด The Stone Roses ก็อัดเสียงไปได้เพียงไม่กี่เพลง ก่อนที่ตำรวจจะมาถึงตอนช่วงกลางดึกหลังจากนั้นราว 5 ชั่วโมง เจ้าหน้าที่ได้จับกุมสมาชิกของวง และพาตัวกลับไปยังมิดแลนด์ประเทศอังกฤษ เหตุการณ์ความวุ่นวายที่เกิดขึ้น ส่งผลให้วงต้องใช้เวลา1คืนในห้องขังที่เมืองมอนมัตก่อนที่จะถูกนำตัวขึ้นศาลคลาวคอร์ตในวูฟแฮมป์ตันโดยถูกตั้งข้อหาทำลายทรัพย์สินและถูกปรับคนละ 3,600 ปอนด์ โดยผู้พิพากษาได้กล่าวกับทางวงในตอนท้ายของการตัดสินคดีว่า เหตุผลเดียวที่เขาไม่ส่งพวกเขาเข้าคุกก็เป็นเพราะว่ามันอาจทำให้ The Stone Roses โด่งดังขึ้น แต่ไม่ว่าจะอย่างไร The Stone Roses ก็ยิ่งโด่งดังมากขึ้นอีกจากการล้างแค้นสีฟ้าขาวของวง จากเหตุการณ์อื้อฉาวครั้งนี้ที่ทำให้ Madchester ไปจนถึงขีดสุดของความบ้าคลั่งอย่างแท้จริง และแม้เหตุการณ์ดังกล่าวจะกลายมาเป็นเรื่องราวเล่าขานมาตลอดระยะเวลากว่า 30 ปี จากความวุ่นวายโกลาหล แต่มันก็ได้สะท้อนถึงจิตวิญญาณขบถของวง ที่ทำให้ The Stone Roses ได้รับการยกให้เป็นอีกหนึ่งตำนานของวงการดนตรีในฐานะวงตัวพ่อแห่งแวดวง Madchester ถึงแม้ผมจะไม่ค่อยชอบผลงานของ Manchester United ในช่วงนี้ แต่เรื่องดีๆของ Madchester แบบนี้ ผมชอบเรื่องนี้ครับ